หน้า 75 ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ สังเคราะห์วรรณกรรมโดยใช้ข้อสรุปและสังเกตวรรณกรรมและใช้ข้อสรุปจากวรรณกรรมเรื่องต่างๆบูรณาการให้เป็นเรื่องราวสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันค่ะจากตัวอย่างข้างต้นนะคะผู้วิจัยนำผลสรุปจากวรรณกรรมเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 เรื่องที่ 3 เรื่องที่ 4 มาบูรณาการเป็นวรรณกรรมใหม่ที่ผ่านการสังเคราะห์หลักนำการนำเสนอดังตัวอย่างนะคะโอ้เจ๋งเลยเขาก็จะเอาเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 เรื่องที่ 3 เรื่องที่ 4 ถูกไหมเอามาเขียนใหม่นะคะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวลองดูนะวรรณกรรมที่ผ่านการสังเคราะห์เชิงบูรณาการแล้วก็เขียนมาว่าในปัจจุบันรถยนต์ได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญของบุคคลสำคัญสำหรับใช้เป็นพาหนะสัญจรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งมีจำนวนรถยนต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีในช่วงปี 2555 จนถึงปี 2560 ในวงเล็บกรมการขนส่งทางบกส่งผลต่อการบริโภคน้ำมันส่งผลต่อการใช้น้ำมันและจำนวนสถานีบริการน้ำมันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น 16 ตรายี่ห้อ ส่วนสถานีใหญ่ๆมี 5 ตรายี่ห้อ ได้แก่ Shell Caltex Esso ปตท และบางจาก ในวงเล็บกองน้ำมันเชื้อเพลิง ปี 2561 ประกอบด้วยการตั้งสถานีบริการน้ำมันทำได้ง่ายขึ้น เพราะรัฐบาลแก้ไขกฎเกณฑ์ จึงทำให้จำนวนสถานีบริการน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในวงเล็บเมธีลีลวัฒน์ 2560 อย่างไรก็ตามการที่ธุรกิจการให้บริการสถานีน้ำมันมีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงต่อเนื่องในหลายปีที่ผ่านมา แต่ในปัจจุบันเนื่องจากความตกต่ำภาวะเศรษฐกิจทำให้เกิดการลดลงของปริมาณการบริโภคน้ำมันของผู้บริโภค ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อสถานีบริการน้ำมันทำให้สถานีบริการน้ำมันมีการแข่งขันเรื่องรูปแบบและคุณภาพการบริการที่แตกต่างกัน มีรูปแบบและคุณภาพการบริการแตกต่างกันหรือไม่ จึงได้ทำการศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตรายี่ห้อ กับการบริการของสถานีน้ำมันในเขตกรุงเทพมหานคร เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างของวรรณกรรมที่ผ่านการสังเคราะห์แบบบูรณาการ ถ้าคุณยิ่งคุณมีข้อมูลเยอะ เวลาคุณมาเขียนนะคะ มันจะเป็นรูปแบบสไตล์ที่คุณใช้สำนวนไปเรื่อยๆ แล้วสังเกตดูเวลาเราเขียนนะคะ ครั้งแรกก็จะเขียนแบบอย่างนั้นนะ แล้วพอครั้งต่อไปก็ ยาวนิดนึง แล้วครั้งต่อไปที่3ที่4ยิ่งคุณแก้ไขบ่อยคุณจะเก่งขึ้นในเรื่องของการเขียนนะคะ การเขียนตรงนี้จะมีผลยังไงผลกับการสื่อสารในชีวิตประจำวันของคุณนะจริงๆเลย เพราะว่าการเขียนจะเป็นการขัดเกลาการที่เราจะเขียนได้ต้องมีการคิด จะต้องมีการวิเคราะห์ จะทั้งนั่นนี่มีหลายขั้นตอน แล้วเราฝึกบ่อยๆค่ะจนกว่าคุณจบเรียนจบป.โทป.เอกถูกไหมคุณก็สามารถใช้ วิชาเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้เลยแหละดีไหมคะโดยสรุปของการสังเคราะห์และก็การนำเสนอวรรณกรรมเพื่อสนับสนุนเป็นความเป็นมาและก็ความสำคัญของปัญหาการวิจัยผู้วิจัยควรเริ่มต้นทบทวนวรรณกรรมที่เป็นการแนะนำนะคะเรื่องที่ศึกษาโดยอธิบายความเป็นมาแล้วก็ลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ศึกษาเพื่อแสดงการเท้าความเนาะเราต้องเท้าความก่อนโอเคปะเพื่อให้คนเขารู้แล้วก็แบบ มันน่าดูน่าอ่านอะไรเงี้ยไอตัวสำคัญไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้คุณถ้าคุณเขียนดีนะงานวิจัยคุณจะมีคุณภาพมากเลย <laughs> จริงๆนะผู้วิจัยก่อนอธิบายถึงมูลเหตุจูงใจที่จะทำให้ต้องการศึกษาค้นคว้าในเรื่องนั้นคุณทำไมคุณถึงจะต้องทำเรื่องนี้ทำไมไม่ทำเรื่องอื่นอะไรเงี้ยถ้าคุณเขียนให้ดึงดูดใจก็เหมือนเราดูหนังถูกปะดูหนังที่มี title ดีหรือว่าตัวอย่างดีอุ้ยเรื่องนี้เราต้องไปดูเรื่องนี้ต้องไปดูอะไรประมาณนั้นนะการนำเสนอความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของปัญหานี่นะคะก็ต้องมีความกระทัดรัดชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นด้วยโดยมีความสัมพันธ์กันโดยตลอดเลยดังนั้นวรรณกรรมต่างๆเนี่ยจึงต้องทำการวิเคราะห์แล้วก็การสังเคราะห์แบบนำเสนอที่มันดีคุณฝึกเขียนนะคะเขียนคุณก็ทำไปเรื่อยๆเวลาทำแล้วมันมีความเครียดถูกไหมคุณจะบอกว่าค่อยคุณอยู่กับปัจจุบันทำแค่ทำคุณไม่ต้องคาดหวังหรือไม่ต้องไปอดีตอนาคตอดีตเขียนมาแล้วก็จะมาทะเลาะกันอยู่ในตัวเองอะค่ะตัวนี้ไม่ดีคุณก็แค่ปุ๊บถ้ามันทะเลาะปั๊บก็ก็แค่รู้ว่าทะเลาะไงก็ทำต่อก็ทะเลาะทำต่อไปนู่นละก็กลับมาทำต่อจบค่ะโดยไม่ต้องมีเขาเรียกว่าความเป็นกลางหรือว่าดูแบบด้วยใจที่ตั้งมั่นและเป็นกลางก็ดูแค่ตรงนั้นแล้วก็ไปก็ดูจิตที่สบายๆคุณทำอะไรที่จิตใจที่สบายๆมีความสุขนะคะจะเป็นบ่อกเกิดแห่งสมาธิที่ดีโอเคไหมคะ